สไตล์
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ้อกันย่ามมือค่ำๆพ่อมาอย่างนี้
ห่วยมื้อนี้มาอิ่มท้อง
อิ่มท้องเอียงเขาวาง
เพิ่นชวนมาอิ่มท้อง
วันนี้เรามากินข้าวนอกบ้านที่จุดเขาป้าดพ่อ
ไป ข้าวนอกบ้านมาอะ
เสือคืองามแท้ใส่เบิ้งโชว์เสือดู
เดี๋ยว
ปัดโทปัดโท ขอบคุณ คุณนิ่มนวล เอาจาก USA เนาะค่ะ
อ่า
เพิ่น
ขอบคุณเด้อคุณนิ่มนวล
เฮ็ดเสื้อยายแหลมลำเพลิน Official ให้ยูทูบเบอร์เฒ่าที่สุด ในประเทศไทยบ่
อืม เขาก็โม
เฒ่ากว่าหมู่ป้าพี่น้อง
เพราะว่าในประเทศไทยและในโลก
มื้อนี้พาพี่พาน้องมา
เขาที่สุดในโลก
บอดพามากินข้าวนอกบ้านอีกแล้ว นี่แม่หนุ่ยสิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนพ่อเราก็ไปแล้วพูนล่วงหน้าไปแล้ว เอาทาแน่ ไป
รับคิวต่อจองซุ่ม
รับคิวจองซุ้มเพิ่นว่า บรรยากาศพี่น้อง อยู่ เลี่ยงเมืองขอนแก่นค่ะ เส้นออกมาทางอุดรเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศร้านจวดคาเฟ่ บรรยากาศพี่น้อง ฮะ พูดละตรงไปทางเก่าพุ่นละ เดี๋ยวนุชถ่ายรูปก่อนไปก่อนเลยเด้อเฮาสิไปนำหนู
เลย
หนูถ่ายคลิปก่อน พอเราไปก่อนล่ะพี่น้อง แม่หนุ่ยสิมาเก็บบรรยากาศ บริเวณรอบๆร้านจวดคาเฟ่ สู่พี่สู่น้องเบิ่ง บรรยากาศพี่น้อง พี่น้องคงสิแล้วแรงแล้วเนาะ ขอบคุณเสื้อสวยๆจากพี่นิ่มนวล USA เด้อค่ะ พร้อมทีมรัดแคร์ ที่มาให้แม่หนุ่ยกับพ่อแหลม เอาพี่น้องอย่าลืมเด้อ วันที่30วันที่1ไลฟ์สดกลุ่มปิดคือเก่าวันเกิดบอดโจ พี่น้องสิได้พ้อกับ ผู้ใดแนวติ สาธิตทองจันทร์คุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพร ดอกรักดวงมาลา ไผอีกเนาะบัดนี้ พร้อมทีมงานสาวน้อยล่ะพี่น้อง เออนุชา ดาวฟ้าปี น้องนุ่นธิดารักษ์ พร้อมทีมงานสาวน้อย พี่น้องอย่าลืมฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ บัตรราคา 149 บาทคือเก่า สำหรับผู้ใดที่สั่งกาแฟก็สองกล่องก็แถมบัตรคือเก่า พี่น้องสนใจก็เข้าไปสอบถามในทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟเสดิร์ด กาแฟเสดิร์ดก็ยังจำหน่ายเหมือนเดิม เมราแคร์ครีมก็ยังมีขาย ยากระไสเส้น ยาปันดงก็ยังมี พี่น้องสามารถเข้าไปสอบถามได้ทางเพจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอแรงสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ 30 ไลฟ์สดกลุ่มปิด 30 กับวันที่ 1 2 วัน ไลฟ์สดกลุ่มปิด พร้อมวันเกิดบอสโจ มาเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ เคยลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะเทื่อหนึ่งแต่โดนแล้ว แม่นุ่ยก็มาดุอยู่ แต่ว่ามายามใดก็บรรยากาศดีงามคือเก่า ก็เลยอยากมาเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่ง จวดคาเฟ่เพิ่นว่า อาหารก็แซ่บอยู่พี่น้อง มาหลายผู้หลายคนพี่น้องพุ้น เพิ่นก็เตรียมสถานที่แล้ว แต่แม่นุ่ยยังบ่เข้าไป บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง ถ้ามาแต่เว็นแหน่เฮาสิเห็นปลาเด้นี่ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาค่ำ ขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้พ่อแหลมเนาะพี่น้องเนาะ แม่นุ่ยกับพ่อแหลมก็บ่มีหยังตอบแทนพี่ตอบแทนน้อง มีแต่คำว่าขอบคุณ ขอบคุณ เบิ่งแยงสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ หลายๆ สถานที่ หลายๆ หม่องฝนก็สิตกเนาะ ก็เบิ่งแยงเจ้าของ มื้อคืนก็ตกอยู่ อยู่บ้านแพง แต่ว่ามื้อนี้หยุดแล้ว มื้อนี้มีแดดแล้วพี่น้อง ร้านจวดคาเฟ่ พู้นซุ้มของเฮา เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องซื่อๆ ดอก แต่ว่าตอนกินอาหารนี่แม่นุ่ยสิบ่ได้ไลฟ์บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเพราะว่า สิเป็นทางของช่องใหญ่เพิ่น แม่นุ่ยสิมาได้แค่เก็บบรรยากาศ รอบๆร้านจ๊วด มาฝากพี่ฝากน้อง อย่าลืมอย่าลืมพี่น้องสนับสนุนทีมงานสาวน้อยในเด้อวันที่30วันที่1ไลฟ์สดกลุ่มปิด บัตรราคา149 บาท ขอแรงสนับสนุน พนักงาน ร้านสะอาดสะอ้านบรรยากาศดีพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อพี่น้องเด้อ อาหารก็อร่อย บรรยากาศ แม่หนุ่ยจำได้ว่าแม่หนุ่ยมานี่แหละเทียที่สี่ เทียที่สี่ที่มาร้านจ๊วด บรรยากาศดี เฮาออกมากินข้าวข้างนอกได้แต่ว่าเฮาก็ save เจ้าของอ่ะพี่น้องเพิ่นปลดล็อกแล้วล่ะเพิ่นผ่อนคลายแน่แล้ว เฮาก็บ่ได้มากับ คนอื่นเนาะเฮาก็มาแต่ทีมงานเฮา บ่มีผู้อื่นมาปะปนพวกเฮาดอก เราก็ต้อง save ตัวเฮาพร้อม บรรยากาศ แม่หนุ่ยเจอทางตันแล้วเด้บัดนี้ ต้องกลับคืนเด้บัดนี้ นี่แม่หนุ่ยบ่กล้านั่งดอกนี่ย้านมันขาดนี่เพิ่นเอิ้นอิหยังบุนี่ เพิ่นผู้จ่อยๆเพิ่นไปนั่งได้เด้นี่ แต่แม่หนุ่ยบ่กล้าดอก เพื่อหลุดตุ่มลงนั่นเฮ็ดจั่งใดเอา กาแฟก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ครีมก็ยังขายยากระใสเส้นยาปันดงก็ยังขายเข้าไปติดต่อสอบถามทางเพจเพิ่นเด้อสาวแสนอ้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องล่วงหน้าที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมา อีพ่อแหลมเราก็ไปนั่งถ่าอยู่ซุ่มแล้วเราเมื่อย บรรยากาศดีพี่น้อง ถือว่ามาผ่อนคลายเนาะ ขอบคุณบอสแล้วก็ซอด้วย ที่พาทีมงานมากินข้าวนอกบ้าน หาเจ้านายที่ดีแบบนี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง ดีคักดีแน่บอสกับซอ เฮาอยู่เพิ่นอยู่กันแบบครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ใจดีเจ้านายใจดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ถ้ายามกลางเว็นน่ะบ่แม่นยามกลางเว็นดอกพี่น้อง คือช่วงค่ำๆเนาะ สิมืดแน่บ่มืดแน่นี่เฮาสิเห็นปลานี่สิงามขนาดได้น้ำตกน้ำพุเพิ่น เดี๋ยวแม่นุ่ยก็สิตามหมู่เพิ่นไปซุ่มแล้วเพิ่นสิจัดไว้เป็นซุ่มๆเนาะค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศเด้อจ้าเด้อ ปะพี่น้องปะ ตามหาพ่อแหลมกันเถอะ นี่แม่นุ่ยถ้ามากลางเว็นนี่แม่นุ่ยมักมุมนี่เด้พี่น้องนี่ งามขนาดเด้มุมนี่ถ้ามากลางเว็นเนี่ย ถ้ามาตอนกลางวันจะสวยมากเลยเนี่ย บริเวณรอบๆร้านจวดนะจ๊ะ มากินข้าวนอกบ้าน นี่ร้านเพิ่นไปพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่น ป้าอำนาจก็มาแล้วพุ่น มื้อนี้แม่ใหญ่สุภาพก็มาเด้อ มาเบิดครอบครัวเพิ่นพี่น้อง ถือว่าเฮามาผ่อนคลายเนาะ หลังจากที่เฮาไลฟ์สดมื้อนี้ ถือว่ามาผ่อนคลาย เลยไปหยังนั่นป้านาด นี่นะจ๊ะ นี่ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้สะก่อน คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสำบายดีค่ะ